สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 หรือปี 2016 นะครับ วันนี้ ที่วัดวิเทศธรรมรังสีเมืองซาไลนาแคนซัสสหรัฐอเมริกาก็ได้มีงานบุญนะครับกฐิน ซึ่งปีนี้ ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่มีผู้คนมาร่วมงานจำนวนมาก ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ พ่อแม่พี่น้อง ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้มา ร่วมรับประทานอาหารกันหลังจากที่พระ ท่านได้ฉันแล้วก็ได้อนุญาตนะครับ ให้พวกเราทานอาหารกันได้ก็ ทุกคนก็มาร่วมกันตรงโต๊ะนะครับ เป็นข้าวก้นบาตรที่พวกเรา ทานกันนะครับ ก็เป็นคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ครับอาหารหลากหลายชนิด เพราะว่าญาติโยมก็ต่างคนต่างทำมาคนละอย่างสองอย่าง อาหารข้าวหวานนำมาร่วมกันในวันนี้ หลังจาก พระท่านอนุญาตแล้วก็ได้มาตรง โต๊ะอาหารครับ พวกเราก็มาตักอาหารไปทานกันนะครับ ดูบรรยากาศกันไปนะครับ อาหารมีมากมายให้เลือกชิมมีทั้งอาหารพื้นบ้าน อาหาร หลากหลายชนิดนะครับ เราก็ได้มาที่ วัดวิเทศแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรมทางจิตใจ ศูนย์รวมทุกอย่างครับ พวกเราถือว่า เกิดและเติบโตมาพร้อมพระพุทธศาสนา พวกเราอยู่ด้วยความรักความสามัคคีกันนะครับ เราอยู่ณแห่งนี้ ดูสถานที่และบรรยากาศนะครับ ถึงจะ คับแคบ แต่ สถานที่คับแคบก็ไม่ทำให้เราได้ ลำบากใจเท่าไหร่นะครับ ก็ แบ่งกันกินกันไปครับ มีทั้งอาหาร ทั้งต้มทั้งยำทั้งผัดทั้งแกงนะครับ มีหลากหลายประเภท ชอบแบบไหนก็เลือกทานกันได้เลยนะครับ เพราะ นี่ครับเราก็ตักกันตามความ พอใจนะครับ หลากหลายชนิดหลากหลายประเภทอาหาร ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ วันนี้ หลากหลายชนิดหลากหลายประเภท ฝั่งโน้นก็จะเป็น ของหวานนะครับ พวกเราเป็นศิษย์วัดวิเทศนะครับ อาหารหลากหลายชนิดหลากหลายประเภท ให้พวกเราได้เลือกทานกัน ทั้งชาวต่างชาติก็มานะ อันนี้สาวสวยประจำซาลานาของเรานะ น้องชนาครับ
ที่แรกบ่ค่อย
บรรยากาศครับ โอเคนะครับขอจบ การถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ